สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบหกจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันดีเนาะจ้าตื่นแต่เช้ารับทรัพย์จ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็คือกันจ้ามื้อนี้ตื่นแต่เช้ามีโอกาสตื่นแต่เช้าเด้มื้อนี้ ก็เลยสิย่างพากันไป beach จ้าพี่น้องกับพ่อใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นอัน ระระหว่างทางที่สิย่างไปเนาะพี่น้อง ยายเอ๋ก็ไทยเห็นดูอยู่ดอกจ้าตรงนี้แถวโรงแรม อากาศช่วงเจ็ดโมงเช้าจ้า คนเขาเจ้าก็มาออกกำลังกายมาวิ่งมาอีหยังหลายจะพาหมามาย่าง โรงแรมแถวนี้เป็นตาแพงอยู่เด้อพี่น้อง ภาพมันจะบ่ค่อยอั่นสว่างปานใดพี่น้องมันเป็นมืดๆยายเอ๋ย้อนแสงหรือว่าจั่งใดบ่รู้ เห็นแต่เรือ มารีนา โรงแรมติแมริน่า ใช่ไหมแม่เหรอ
Hmm. Marina Pier.
อืม
Pier means
มารีนาไป
pier means where uh, people can park their boat.
อืม โรงแรมหรูๆจ้ะพี่น้อง กะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเปิดระเบียงออก เห็นทะเลโลดหั่นนะ น้องนจ้ะพี่น้องเห็นทะเลป่ะจ้ะนะ บ่ไกลได้ย่างจากบ้านยายเอง ประมาณห้าร้อยเมตรนี่ล่ะจ้ะ วนทางคุณกับโรงแรม ทางคุณเป็น โรงแรมหยังก่อสแตมฟอร์ดหืม
Oh, there's a big ship there. Big ship.
อ่า yes <laughs> ไปไงแล้วว่าจะเห็นเรือใหญ่บ่เพิ่น <laughs> บอก คือพอทำไมเป็นเด็กหน่อยเนาะเห็นเรือก็ตื่นเต้นหลาย อืม <laughs> ก็เจ้าออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง
Nice time.
มีอันมื้อนี้ล่ะยายเอ๋กับพ่อใหญ่พากันตื่นเช้า <laughs> ตื่นเช้ามาย่างเช้าแล้วเด้นี่พี่น้อง ตื่นหกโมงสี่สิบห้า สุว่าสิออกจากบ้านได้ก็เจ็ดโมงพอดีจ้ะ ปกติออกอันปกติสิพากันตื่นประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ได้เร่งรีบแล้วเวลามาอยู่ออสเตรเลียบ่คืออยู่บ้านเฮาบ่คืออยู่ร้อยเอ็ด อยู่ร้อยเอ็ดมันนั่นได้ตื่นเช้าเพราะว่าต้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียน แต่ว่าพอมาอยู่นี่อยู่กันสองคนแหมพี่น้องกับพ่อใหญ่ บ่ได้เร่งรีบอิหยัง พูน เฮาอั่นเฮาย่างมาแต่ทางพุ่นจ้ะพี่น้อง
Ship.
<laughs> My love, not not walk there ไหมไป go this side. เราจะพาไปไปมาลูลูลาเครื่องบินกำลังสิลงอยู่กับพี่น้องนั่นเครื่องบิน อยู่ใกล้สนามบินโอ้ยเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงว่าแม่นตาอัน อยู่ท่ามกลางสงครามโลกอันลบอโลดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนหลายอันพ่อใหญ่ว่าคือจังโรงเรียนเขาเจ้ามาทัศนศึกษาบ้านเฮาแม่พี่น้อง อันเด็กน้อยวัยรุ่นแหมคือจังเด็กน้อยม.ปลายนี่ล่ะพากัน โอ้ยว่าแม่น ห้าสิบหกสิบพุ่น พากันมาเล่นแบบน้ำอยู่บีชพุ่นยายเอ๋ก็เลยบ่ได้ถ่ายทางพุ่น เพราะว่าอัน ย่านมันติดเพิ่นแหมพี่น้องย่านมันติดรูปเพิ่นเพราะว่าเขาเจ้ามาเป็นกลุ่ม ยายเอ๋ก็เลยได้มาถ่ายฟังทางนี้ พู้นอยู่ฝั่งพุ่นไกลๆก็มีพี่น้องพุ่นเป็นจุ่มพุ่น แต่ว่าถ่ายไกลๆบ่เห็นหน้าก็สิบ่เป็นหยังดอก ถ้าถ่ายไกลๆอันฝั่งทางนี้มันไกลโพดเห็นหน้าเขาเจ้าเดี๋ยวมันสิติด อัน เทิงเพิ่นใส่ชุดว่ายน้ำนำหั้นน่ะพี่น้อง
Dog wants to go for in. You does not know where to go.
หืมวัดน้ำไหมนะ
He wants to go for in.
You want to go there ไหม
If dog wants to go for in, he does not know.
เออ นั่นแหละ
Where to go for in.
อัน บางเขาบางคนเขาเจ้ากับพาหมามาแล่นหาดนี่หมาก็ฉี่นำหาดนำหยังก็มีเด้อพี่น้อง อืม
Third,
ยายเอ๋มายืนอยู่นี่
third plane.
ประมาณสิบนาทีเบิ่งพี่น้องยายเอ๋นับเครื่องบินลง <laughs> ลำที่สามแล้วนี่ห่างกันบ่กี่นาทีเอง ยายเอ๋มายืนอยู่วังสิบนาทีนี่ล่ะ เฉลี่ยแล้วสิประมาณสามนาทีเทื่อหนึ่งมั้งพี่น้องมาลำหนึ่งมั้ง มื้อนี้ พากันย่างมาบีชกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เลาอยากออกกำลังกายพี่น้อง ก็เลยพาเลาย่างมาย่างมาเป็นหมู่กัน มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่สิบ่ย่างไปอันพุ่นจ้ะเพราะว่าอัน ย่างระยะสั้นๆเดี๋ยวก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ ย่างมาส่ำนี้ก็พอละมื้อนี้ ป้ามาแล้ว เขาเจ้ากับพาหมามาย่างนำ beach นำหยังหลายหลายจ้ะ บางคนก็ปล่อยให้หมาขี้นำ beach นำหยังก็บ่เก็บก็มีได้พี่น้อง ยายเอกะอัน มักอยู่ดอกหมาก็ได้แต่ว่าอันถ้าขี้ถ้าหมาขี้ก็ต้องรู้จักเก็บแล้วเนาะ อืม บัดนี้สิพากันย่างกลับจ้ะพี่น้อง ย่างย้อนใส่แสงได้บัดนี้ พี่น้องเห็นอิหยังว่ามันแสงอีตะเว้นพุ่น แถวนี้โรงแรมก็สิแพงอยู่เด้พี่น้องต่อคืนยายเอ๋คิดว่านะ เพราะว่ามันอยู่ติดทะเล นี่ล่ะพี่น้องแถวบ้านยายเอ๋กะบ่มีอิหยังดอกจ้ะ อันหาดมีแต่หาดอยู่หลังบ้านนี่ล่ะพอได้ย่างมาเล่นยามหน้าร้อนยามซัมเมอร์ ช่วงหน้าหนาวมันหนาวเอ้ยยายเอ๋คือสิมาจักเทื่อ แถวนี้ก็สิเป็นอัน ร้านอาหารอัน แถว beach ล่ะพี่น้อง ยามกลางเว็นหรือว่าอัน ยามกลางเว็นหรือว่าช่วงอัน หน้าซัมเมอร์แหมพี่น้องคนหลายหลายจ้ะแถวนี้ ดอกไม้เขาเจ้าประดับหน้า หน้าร้านอาหาร นี่ นี่จ้ะยามกลางเว็นนี่ร้านแถวนี้บ่ว่างเลยนี่พี่น้องเต็มหมดนี่ บ่ว่าสิเป็นแถวนี้นี่ แถวนั่ง ยายเอสิกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้นี่ พาพ่อใหญ่มาย่างส่ำนี่ล่ะ จ้าพี่น้องยายเอขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า